มือหมุนได้เลย และสามารถอ่านค่าได้เลยนะครับว่าอยากได้แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูกับวาล์ว PRV หรือวาล์วลดแรงดันนั่นเอง ที่เห็นอยู่นี่ สอง ประเภทมีอยู่ สอง แบบนั่นเอง แบบเก่ากับแบบใหม่แตกต่างกันตรงไหน พามาชมกันนะครับ ตัววาล์ว PRV เนี่ยทำหน้าที่คือลดแรงดันขาออกของตัววาล์วทางเข้ามาเท่าไหร่เราไม่ได้สนใจ แต่ขาออกต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เช่น เข้า หก บาร์ ลดเหลือ สอง บาร์ เพื่อจะทำให้อุปกรณ์ในระบบต่างๆเนี่ยสามารถทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ และอายุการใช้งานของในระบบก็จะดีขึ้น ถ้าลดแรงดันไม่ดี หรือว่าโดนแรงดันสูงๆตลอดเวลาอุปกรณ์ต่างๆอาจจะพังได้ นี่ตัวนี้เลยคือเป็นอุปกรณ์สำคัญ ที่ผมบอกนะครับ ตัววาล์วตัวเนี้ยมันแตกต่างอะไรกัน ถ้าเป็นตัวเก่าการปรับแรงดันนะครับ ต้องใช้ประแจตัวเนี้ยหมุน หมุนหมุนตัว pilot ตรงนี้นะครับ เพื่อทำหน้าที่ลดแรงดัน และตัวนี้อาจจะต้องติดตัว pressure gauge เพื่อรู้ว่าอ๋อแรงดันขาเข้าเท่าไหร่ขาออกอยู่เท่าไหร่นะครับ มานี่กันเลย มาดูตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวนี้เราจะมีตัว pilot ที่ไม่ต้องใช้ประแจหมุนแล้วใช้มือหมุนได้เลย และสามารถอ่านค่าได้เลยนะครับว่าอยากได้แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้มันจะปรับเซตจูนมาให้อยู่แล้วนะครับ เช่นเราอยากได้อยู่สามบาร์นะครับ เราก็หมุนตัวนี้ หมุนไป หมุนไปที่เลขสาม มันจะมีเลขบอกนะครับ นี่หมุนไปที่เลขสาม ตัวนี้ขาออกของตัววาล์วก็จะเป็นสามบาร์แล้ว หรืออยากลดลงมา ลดเหลือสองบาร์เราก็หมุนได้นะครับ ให้เป็นที่เลขสอง ก็สองบาร์จะไป สองจุดห้า ก็ สองจุดห้า บาร์ วาล์วตัวนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัว pressure gauge บอกแล้ว เราสามารถอ่านค่าตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เป็นวาล์ว pilot ตัวใหม่นะครับ เป็นวาล์ว PRV ตัวใหม่ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลย เราจะมีที่ปรึกษาให้คำปรึกษาคุณแน่นอน ขอบคุณครับ